ครับ พื้นฐานนะครับวันที่ 16 สิงหา 54 นะครับ หุ้นเด่นจานร้อนนะครับ KBank นะครับก็ยังเป็น top pick ของเรานะครับ สินเชื่อ น่าจะโต 2 หลักต้นก็คือเกิน 10% นะครับ มีแนวโน้มปรับประมาณการขึ้นราคาพื้นฐาน 162 บาท 90 สตางค์แนะนำซื้อเก็งกำไร STA คิดว่าครึ่งปีหลังเนี่ยคำสั่งซื้อจะเข้ามามากขึ้นจากกลุ่มรถยนต์ ราคาปัจจุบันเนี่ยเทรดบน P 8 เท่านะครับ ค่อนข้างต่ำในหมวดสินค้าโภคภัณฑ์นะครับ แนะนำเก็งกำไรราคาพื้นฐาน 40 นะครับ สเตคอนนะครับก็เป็นหุ้นรับเหมาที่งบสะอาดสุดหนี้น้อยสุดนะครับ โอกาสได้งานก็ไม่แพ้ 2 รายใหญ่อีก 2 หลักทรัพย์นะครับ ราคาหุ้นตกลงมาค่อนข้างมากนะครับ เทียบกับราคาพื้นฐาน 14 บาทนะครับ ก็มองแล้ว อาจจะมีเรื่องแถลงนโยบายของภาครัฐ อาจจะมีข่าวแพรมๆว่าจะมีประมูลนู่นประมูลนี้นะครับ ก็น่าเก็งกำไรครับ ไทยคมนะครับ ผลประกอบการดีกว่าคาดโดยขาดทุนน้อยลงนะครับผลักดันราคาหุ้นนะครับ ปรับขึ้นดีกว่าตลาดรวมมอง Q4 น่าจะเริ่มได้เห็นกำไรนะครับ พื้นฐานปรับเป็น 13.70 เทคนิคดีสดใสนะครับ แนะนำเก็งกำไร SAT นะครับ สมบูรณ์แอดวานซ์นะครับ ราคากลับมาเป็นขาขึ้นอีกครั้งนะครับ รับแนวโน้มฟื้นตัวอุตสาหกรรมยานยนต์คาดการผลิตครึ่งปีหลังเพิ่มขึ้น 22% จากครึ่งแรกนะครับที่ 900,000 กว่าคันนะครับ นอกจากนี้ SAT ยังมีงานคูโบต้าเข้ามาอย่างต่อเนื่องจ่ายปันผลประกาศแล้ว 35 สตางค์ขึ้น XD วันที่ 23 สิงหาปันผลจ่ายวันที่ 8 กันยา ราคาพื้นฐานมองที่ 33 บาทแนะนำเก็งกำไร SSI นะครับก็ผลประกอบการ Q2 ขาดทุน เพราะว่า Q2 เนี่ยรายได้หายไปนะครับ Margin ก็ไม่ดี อย่างก่อนหน้านี้ก็มองไว้แล้วนะครับ Q2 นี่มีต้นทุนค่อนข้างสูง แต่การขายในช่วงไตรมาส 2 เนี่ยมีเหตุผล 2 ประการนะครับ อันแรกก็คือการผลิตรถยนต์หยุดชะงักนะครับ volume ก็หายไป 2 ถูกทุ่มตลาดจากมาเลเซียและจีนนะครับ ก็เลยทำให้ volume ยิ่งหายไปใหญ่นะครับ แล้วยังมีค่าใช้จ่ายคงที่จากการทำรายการซื้อโรงหล่อที่อังกฤษนะครับ รวมถึงค่าใช้จ่ายการดำเนินงานคงที่จากโรงหล่อ ซึ่งยังไม่เริ่มผลิตแต่มีรายจ่ายเกิดขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นทำให้เกิดกำไรพันกว่าล้านนะครับ เพราะฉะนั้นครึ่งปีหลังเนี่ยยังมีรายจ่ายจากโรงหล่อเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ คือปริมาณขาย Q3 น่าจะดีขึ้นนะครับ Margin ก็น่าจะดีขึ้น แต่ว่าเราติดปัญหาเรื่องรายจ่ายเหล่านี้นี่เองนะครับ ซึ่งค่อนข้างสูงครับ เพราะฉะนั้นครึ่งหลังเนี่ยปีนี้คงหวังกำไรไม่ได้ เราคิดว่าน่าจะยังขาดทุนอยู่สำหรับในปีหน้านั้นก็ต้องไปรอดูว่าโรงหล่อเนี่ยถ้าเริ่มผลิตแล้วเริ่มรันมีสินค้าเข้ามา ทำให้การผลิตครบวงจรเนี่ยน่าจะเข้าไปในไตรมาส 1นะครับ ก็ต้องรอดูอีกทีนะครับว่าการเดินการผลิตจะเป็นอย่างไรนะครับ แต่ว่าบริษัทเนี่ยพอไปทำอย่างนี้มันก็จะก่อหนี้ขึ้นมาเพิ่มดอกเบี้ยจ่ายก็จะขึ้นตามมานะครับยิ่งแล้วไปกว่านั้นเนี่ย เขาก็มีการลงทุนเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตโรงหล่อนะครับอันนี้ดีในระยะยาวนะครับคือทำให้ต้นทุนลดลงนะครับคือเป็นการลดต้นทุนพลังงานนะครับอันนี้เนี่ยจะทำให้หนี้เพิ่มขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นดอกเบี้ยจ่ายค่อนข้างเยอะเราก็ไม่คิดว่าปีแรกเนี่ย จะรันได้ smooth มากนักนะครับแต่มองก็ยังมองกำไรเนี่ยปีหน้าน่าจะกลับมา 1,200 ล้านนะครับแต่ก็ยังมีความเสี่ยงอยู่เพราะว่ายังไม่เคยรันมาให้เห็นเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับราคาหุ้นเนี่ย คิดว่าคงลงไม่เยอะนะครับตอนนี้เทรดใกล้ๆราคาพาที่บาทนึงแล้ว เทียบกับ Price per book ที่ 0.75 ตัวนี้จึงแนะนำถือไปก่อนนะครับรอดูว่าผลประกอบการการรันโรงหล่ออะไรต่างๆเนี่ยดูว่าจะเข้าที่ไหมในระยะยาวระยะสั้นก็ไม่มีธีมเท่าไหร่นะครับเพราะครึ่งหลังผลประกอบการไม่ดี CK นี่ยัง ประกาศผลประกอบการนะครับมีรายการพิเศษอย่างเป็นประจำนะครับคิวนี้ก็มีรายการพิเศษ รายการพิเศษที่ว่าคือการขาย หุ้นนะครับ ไปให้กับ บริษัทร่วมเนี่ยครับ ให้กับ บริษัทร่วมอีกบริษัทหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเลยทำให้เกิดเกณฑ์เข้ามานะครับ ในแง่นี้เนี่ย ก็เลยทำให้ช่วยให้งบทั้งหมดเนี่ยดูแล้วมีกำไร900กว่าล้านนะครับซึ่งจากขาดทุนในไตรมาสก่อนๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่างบของ CK เนี่ยได้ส่วนช่วยจากตรงนี้นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนแบ่งกำไรจาก บริษัทร่วมเนี่ยปรากฏว่ามีการ adjust cost อะไรบางอย่างนะครับทำให้กำไรจากการแบ่งกำไรจากบริษัทร่วมเนี่ยดูแล้วสูงผิดปกติถ้าตัดรายการต่างๆเหล่านี้ออกไปนะครับ ยังคงขาดทุนนะครับในก่อนรายการพิเศษยังขาดทุนเราก็ไม่ได้แตะอะไรเรื่อง ราคาพื้นฐานที่เราอิงตาม มูลค่าธุรกิจในและเงินลงทุนต่างๆที่ 7.2 ราคาปัจจุบันยังมีพรีเมียมแนะนำขาย เดี๋ยวมันเข้า
ก็เป็นตัวผลประกอบการนะคะ ตัว TK นะคะทิติกรนะคะ ตัวนี้ก็รายงานกำไรสุทธิของไตรมาส 2 เนี่ยออกมาอยู่ที่ 170 ล้านบาทนะคะ ถ้าเทียบกับงวดเดียวกันปีที่แล้วเนี่ยก็คือเพิ่มขึ้นอยู่ 29.7% นะคะ แล้วก็ไตรมาสที่ผ่านมาก็คือเพิ่มขึ้น 16.8 นะคะ โดยกำไรที่ออกมาเนี่ยก็ถือว่าสูงกว่าที่ทางฝ่ายคาดไว้อยู่ที่ 154 ล้านบาทเนี่ยสูงกว่าประมาณ 10.9% นะคะ ตรงนี้ก็เนื่องมาจากว่าตัว effective tax rate เนี่ยที่เฉลี่ยอยู่เพียงแค่ 13.2 เท่านั้น สำหรับกำไรงวด 6 เดือนเนี่ยอยู่ที่ 317 ล้านบาทนะคะ ถ้าเทียบกับปีแล้วเพิ่มขึ้น 3% ภายใต้สินเชื่อสุทธิที่ขยายตัวแล้วเนี่ย 9.4% year to date นะคะ ทางฝ่ายมีการปรับประมาณการกำไรปี 54 เนี่ยเพิ่มขึ้น 8.4% นะคะ เป็น 655 ล้านบาท ทั้งนี้เราก็คาดหมายว่าจะเห็น effective tax rate เนี่ยปรับลงได้อีกในไตรมาส 3 และในไตรมาส 4 นี้นะคะ ราคาพื้นฐานปรับเพิ่มขึ้นมาเป็น 14 บาท 15 สตางค์ต่อหุ้นนะคะ ก็แนะนำซื้อ ตัวต่อมา MCOT นะคะ ประกาศกำไรสุทธิไตรมาส 2 ออกมาเนี่ยเพิ่มขึ้น 32% year on year นะคะ แล้วดีกว่าคาด 20% นะคะ โดยตัวกำไรที่ออกมาก็อยู่ที่ 499 ล้านบาทนะคะ กำไรที่ออกมาค่อนข้างดีมากเนี่ยก็มาจากรายได้รวมที่สูงกว่าคาด 4%นะคะ ถ้าเทียบตัวรายได้กับปีที่แล้วก็คือเพิ่มขึ้น 17%ในขณะที่ค่าใช้จ่ายขายและบริหารเนี่ยควบคุมได้ค่อนข้างดี ต่ำกว่าที่คาดไว้ที่ 13.45 นะคะกำไรต่อหุ้นในครึ่งปีแรกเนี่ยอยู่ที่1บาท20 27 สตางค์นะคะ แล้วคาดว่าจะจ่ายเงินปันผลที่ 1 บาท ตรงนี้ก็แนะนำซื้อนะคะ ราคาพื้นฐานคือ 36 บาท 40 ตัวต่อมาก็ตัวเซนเทลนะคะกำไรไตรมาส 2 รายงานออกมาอยู่ที่ 42.8 ล้านบาทนะคะ ก็เทียบกับปีที่แล้วก็คือดีขึ้นจากขาดทุนนะคะ แต่ถ้าเทียบกับไตรมาสที่ผ่านมาก็ลดลง 89%โดยที่กำไรออกมาเนี่ยก็คือเป็นไปตามที่ทางฝ่ายคาดนะคะ โดยในงวดนี้กำไรที่ลดลง Q on Q เนี่ยก็เป็นผลมาจากตัวธุรกิจโรงแรมเนี่ยเข้าสู่ช่วง low season นะคะทำให้อัตราการเข้าพักเนี่ยลดลง 12.5% Q on Q เป็น 58.1 นะคะ ตัว RevPAR เนี่ยก็ลดลง 40.6%เป็น 1,875 บาท แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเรามาดู year on year เนี่ยจะเห็นว่าฟื้นตัวค่อนข้างแข็งแกร่งนะคะ เนื่องจากปีที่แล้วเนี่ยธุรกิจโรงแรมมีปัจจัยลบ จากการชุมนุมที่สี่แยกราชประสงค์นะคะ โดยโรงแรมที่ฟื้นตัวเด่นๆ ก็คือตัวโรงแรมเซ็นทราเซ็นทรัลเวิลด์เซ็นทรามิราจพัทยา แล้วก็โรงแรมเปิดใหม่ที่ภูเก็ตเนี่ยก็มีอัตราการเข้าพักที่ค่อนข้างสูงนะคะ ตรงนี้ก็คือส่งผลให้ตัวธุรกิจโรงแรมเนี่ยมีอัตราเข้าพักเนี่ยถ้าเทียบ year on year คือเพิ่มขึ้น 10%เป็น 58.1 แล้วตัว RevPAR ก็คือเพิ่มขึ้น 38.8%เป็น 1,875 บาทต่อห้องนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือส่งผลบวกให้ตัวอัตรากำไรขั้นต้นของธุรกิจโรงแรมเนี่ยปรับเพิ่มขึ้น 2.08 year on year เป็น 77.3%นะคะ แต่ถ้าเทียบ Q on Q ก็คือลดลง 8%นั่นเอง เนื่องจากว่าตัวอัตราการเข้าพักที่ลดลง year on year ตัวธุรกิจอาหารเนี่ยยังเติบโตได้ค่อนข้างดีนะคะ โดยที่ตัว Same Store Growth อยู่ที่ 10.9 แล้ว Total System Growth อยู่ที่ 19%นะคะ ตัวอัตรากำไรขั้นต้นไตรมาสนี้ของธุรกิจอาหารอยู่ที่ 46.51 นะคะ เพิ่มขึ้น 0.04% year on year แต่ถ้าเทียบ Q on Q ลดลง 1.26%นะคะ กำไรครึ่งปีแรกเนี่ยอยู่ที่ 443 ล้านบาท ก็เทียบ year on year คือดีขึ้นค่อนข้างมากจากปีที่แล้ว ครึ่งปีแรกขาดทุน 0.6 ล้านบาทนะคะ กำไรครึ่งปีแรกเทียบเป็น 61%จากประมาณการของกำไรปี 54 ที่เราคาดไว้ 725 ล้านบาท ตรงนี้เรายังคงประมาณการเดิมนะคะ โดยเรามองว่าตัวบริษัทเนี่ยน่าจะมีกำไรกลับมาโดดเด่นอีกครั้งก็คือในไตรมาส 4 ซึ่งเป็นช่วง high season ของธุรกิจท่องเที่ยว ก็แนะนำถือราคาพื้นฐาน 12 บาท